นี่กินแบบนี้นะ อ่านี่แล้วก็ ตั้งตรงไหนดีตั้งตรงไหนดีมันไม่สุกแล้ว นี่ทุกคน อืม อืม ทุกคนตอนนี้เวลาตีสองกว่าแล้วนะเดี๋ยวพี่วีจะมากินแตงไทยนะ จะมีน้ำกะทิที่เป็นบัวลอยของแม่พี่วีทำเอง ทำไมพี่วีพูดเสียงเบานะ เพราะว่าคุณพ่อนอนอยู่ เดี๋ยวพี่วีจะกินแตงไทยให้ทุกคนได้ดูว่ามันจะปังแค่ไหนนะฮะแตงไทยตอนนี้เขาสุกแล้วนะแล้วก็จะมีแบบบัวลอยแบบนี้นะ นี่ไง แต่สิ่งแรกคือต้องใส่น้ำต้องเติมน้ำแข็งนะเข้าไป นี่ไงเพื่อให้มันเย็นนะแล้วก็กินกับแตงไทยก็ปังมากเทน้ำก่อน เดี๋ยวจะลองกินนะทุกคน จะ อยากให้ดูสิแตงไทย เออ ดูสิข้างใน พี่จะผ่า กินยังไง ทุกคนดูนะ กลิ่นหอมมากเลย นี่ทุกคนดูนะแตงไทย พี่วีชอบมาก นี่กินแบบนี้นะ อ่านี่แล้วก็ ตั้งตรงไหนดีตั้งตรงไหนดีมันไม่สุกแล้ว นี่ทุกคน อืม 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 อร่อยมากทุกคน กลิ่นหอมแบบบางบางนี่เหรอเธอ อืมอืม อืม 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 อร่อยมาก อืม พอเรากินไปปุ๊บ มันละมุนแบบมันมันละลายในปาก ถ้าเราจะกินกับน้ำตาลแว่นแบบ สดๆก็ได้นะ กินแล้วก็กัดน้ำตาลแว่น สะใจมากๆ ใครที่เคยกินแตงแตงไทยนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยนะแล้วก็ใครแบบ ชอบกินแตงไทยหรือไม่ชอบกินนะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยนะเดี๋ยวพี่วิจะกินก่อนนะเพราะตอนนี้แบบ จะเข้าตีสามทุกคนอร่อยมากใครที่เคยกินคอมเมนต์ใต้คลิปทุกคนไปแล้ว see you ดูซิความจึ้ง